สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเกรดดินเล่นกันนะคะ กองใหญ่ ๆ แบบนี้ รถเกรดคันนี้จะเกรดดินได้หรือเปล่า ว้าวว้าว เกรดเลยเกรดเลย เดี๋ยวแมคโครช่วยอีกแรงนึงนะเขี่ยออกให้ <laughs> เกรดมุมเดียวนี่เหรอ อุ้ยอุ้ย
เขียนหลายมุมอยู่แล้ว
โอ้นี่เขาช่วยเขาช่วย มันจะได้เร็วๆ โอ้โหนี่ ปุ้มปุ้มปุ้ม กลับมา มาดินี่นี่นี่ดูของข้าเขาจะ
จ้ะ
เอา มันไปไม่ไปเอาไงคว หันหน้ามันมานี่หน่อยสิมองไม่เห็นแล้ว ตอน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 ปั๊ม โอ้โห รถเกรดสายจวดนะเนี่ยตอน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 นี่ skill การเลี้ยว
เสร็จแล้ว
ไหนมันไม่เห็นตรงเลยนี่มันเบี้ยวๆเลยถนนอะไรเนี่ย เอาอีกรอบนึงดิ โอ้ยฟอโอ้โหมือข้ากับรถเกรดอันไหนจะเรียบกว่ากันอ้าว
ค่ะ นี
เอาเกรดมาดิเก่รดมาดิ
แล้วเราก็จะกิน
โอ้ยฟอฟุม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 เอา ตึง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 ว้าว ว้าวอีกรอบนึงอีกรอบนึง นี่ช่วยเรียบเหรอ
ค่ะ
ฝ่ามือคือการช่วยเรียบโอ้โหเล่นดินเกรดดินนะคะน้องๆ ตื่นว้าวเอาอีกเอาอีก
คิด นี่มันเรียบ เราก็จะขี่ไปนะคะ
ว้าวว้าวโอเควันนี้เราลากันไปก่อนนะคะเราเล่นเกรดดิน เรียบร้อยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย